ดูก่อนมหาบพิตรอย่างไรภิกขุจึงชื่อว่าเป็นผู้สันโดษ มหาบพิตรภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้สันโดษด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย ด้วยบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้อง นะ เธอจะไปทางทิศาภาคใดๆก็ถือไปได้เอง ดูก่อนมหาบพิตร นกมีปีกจะบินไปทางทิศาภาคใดๆ ก็มีแต่ปีกของตัวเองเป็นภาระบินไปได้ฉันใด ภิกขุก็ฉันนั้นแล เป็นผู้สันโดษด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกายด้วยบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้อง เธอจะไปทางทิศาภาคใดๆ ก็ถือไปได้เอง ดูก่อนมหาบพิตร ด้วยประการดังกล่าวมานี้แลภิกขุชื่อว่าเป็นผู้สันโดษนะ อันนี้ก็สำนวนของฉบับหลวง